เชื่อหมอหมอเรียนมา The Doctor วาเลนติโน รอสซี่นะครับ จอมเก๋าชาวอิตาเลียนวัย สี่สิบเอ็ด ปีนะครับ จาก Monster Yamaha ออกมาคอนเฟิร์มครับว่า KTM ปีนี้ มีลุ้นแชมป์โลกแน่นอนครับ หลังการคว้าชัยของแบรดบินเดอร์ที่สนามบรูโนประเทศเช็กรีพับลิก เป็นการคว้าชัยของแบรดบินเดอร์ เป็นการคว้าชัยชนะแบบเด็ดขาดนะครับ ซึ่งทิ้งห่างอันดับที่สองนะครับก็คือ โมบิดิลี่นะครับ หมายเลข ยี่สิบเอ็ด ถึง ห้าจุดสอง วินาทีเลยทีเดียวนะครับ เป็นการคว้าแชมป์แรกของ แบรดบินเดอร์นะครับ บนรุ่นพรีเมียร์คลาสนะครับ และเป็นแชมป์แรกของ KTM นะครับ ตั้งแต่ลงสนามมา ย้อนหลังไป สี่ ปีนะครับ วาเลนติโนนะครับให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่า KTM ยกระดับผลงานได้อย่างน่าประทับใจนะครับ ถ้าเทียบกับปีที่ผ่านมานะครับ และ KTM มีความพยายามอย่างมากนะครับ ในรุ่นของ MotoGP และดูเหมือน KTM นะครับจะเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในตอนนี้ด้วยนะครับ วาเลนติโนหมายถึงที่กำลังจะทำการแข่งขันที่สนามเรดบูลริงนะครับ และถ้ายกตัวอย่างมานะครับ ก็คงจะเป็นมิเกลโอลิเวรานะครับที่ทำเวลาได้ดีมากนะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับ ดังนั้นเชื่อผมพวกเขามีลุ้นแชมป์โลกแน่นอน วาเลนติโน รอสซี่กล่าวเอาไว้ ต่อมาเป็นข่าวดีนะครับสำหรับผู้ที่มีตั๋วสนามมิซานโนเวิลด์เซอร์กิตมาโกซิมอนเซลลี่นะครับ ประเทศอิตาลี ณ ตอนนี้การปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับของสาธารณรัฐซานมาริโนนะครับ ได้ให้ไฟเขียวนะครับสำหรับผู้จัดรายการ MotoGP นะครับ ให้มีผู้เข้าชมนะครับ เข้าไปชมการดวลความเร็วนะครับ ในรายการ MotoGP นะครับ ที่จะจัดที่มิซานโนนะครับ ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม กันยายนนี้นะครับ และดวล race ที่สองนะครับ ในวันที่ สิบแปด นะครับ ถึงวันที่ ยี่สิบ นะครับ กันยายน อย่างไรก็ดีนะครับ แม้ในยุโรปจะยังคุมเข้มมาตรการนะครับ เว้นระยะห่างทางสังคมนะครับ โดยยังไม่อนุญาตให้มีการจัดอีเวนต์การชุมนุมขนาดใหญ่นะครับ ทว่ารัฐบาลท้องถิ่นนะครับของภูมิภาคเอมิเลียโรมันญานะครับ ก็ได้อนุญาตให้มิซานโนเวิลด์เซอร์กิตนะครับ มาโกซิมอนเซลลี่เปิดประตูมีการเข้าชมนะครับได้แล้วนะครับ โดยจำกัดจำนวนสูงสุดของผู้เข้าชมไว้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่น คนนะครับ ตลอด สาม วันของการทำรายการนะครับ ทั้งสองรายการเลยนะครับ โดยทั้งสองรายการนี้นะครับ จะเป็นสนามที่ เจ็ด และสนามที่ แปด นะครับ ในการทำการแข่งขันนะครับ ถ้านับจากปฏิทินการแข่งขันนะครับ บนเว็บไซต์ โมโตจีพี ดอท คอม นะครับ ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอข่าวในวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ สามารถติชมกันได้นะครับ หากมีข้อสงสัยนะครับ สามารถคอมเมนต์ข้างล่างคลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบ และสุดท้ายนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ และก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ